3 วิธีใช้ทรายแมวแบบผิดผิด 1. เททรายน้อยเกินไปหรือมากเกินไป เททรายน้อยเกินไปเนี่ยทำให้ดูดซึมฉี่แมวไม่ทันนะฮะ เททรายมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ปริมาณทรายที่เหมาะสมควรอยู่ที่ 5-10 เซนติเมตรฮะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะฮะ 5-10 เซนติเมตรก็ประมาณ 2 ข้อนิ้วฮะ 2. ใช้ทรายต่างชนิดผสมกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะมันจะมีผลต่อการจับตัวของทรายทำให้จับตัวได้น้อยลงฮะ 3. ไม่เปลี่ยนทรายและล้างกระบะทราย เราควรเปลี่ยนทรายทุก 15 วันหรือ 30 วันนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านเลย เนี่ยซ่าก็เพิ่งให้แม่เปลี่ยนทรายไป เป็นทรายภูเขาไฟทูทูเพชรสูตรลาเวนเดอร์ เพราะเขาจับตัวเป็นก้อนไวไร้ฝุ่น วันนี้มีสาระเกินไปง่วงแล้วไปนอนดีกว่า เย้ย